จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยราช โดยห้องสมุดประชาชนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด เพื่อให้ประชาชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีนิสัยรักการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่อำเภอยิ้ม เพื่อส่งเสริมการให้บริการประชาชนในเชิงรุก ในลักษณะการจัดหน่วยบริการเคลื่อนที่ เพิ่มช่องทางในการให้บริการประชาชน เข้าถึงบริการภาครัฐได้อย่างสะดวกรวดเร็วมากขึ้น ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด มีวัตถุประสงค์เพื่อให้จุดบริการหนังสือสำหรับชาวตลาด ช่วยส่งเสริมให้รักการอ่าน การกระจายโอกาส เข้าถึงองค์ความรู้ ข่าวสารได้อย่างทั่วถึงและกว้างขวาง ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ตลอดจนเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ให้กับประชาชน ชุมชน ชาวตลาด ได้อย่างสร้างสรรค์ เพื่อสนองพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
ยายกลืนนกให้ไปจับตั๊กแตนในที่อยู่ในท้องที่เต้นดุกกระดิกกระกระเด็กนะคะอยู่ในท้อง
กิจกรรมรถโมบายห้องสมุดเคลื่อนที่ กระทรวงศึกษาธิการ ได้มีนโยบายดำเนินงานด้านการส่งเสริมการอ่านของประชาชน ทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยมุ่งหวังให้คนไทยมีนิสัยรักการอ่าน สำนักงาน กศน.ได้กำหนดนโยบายด้านการส่งเสริมการอ่านให้หลากหลายรูปแบบ ขยายขอบเขตและการเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ให้กับนักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไป เป็นการกระตุ้นให้เกิดความสนใจทั่วทุกพื้นที่อย่างทั่วถึง โดยประกอบด้วยกิจกรรมให้บริการสื่อสิ่งพิมพ์ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย และกิจกรรมสันทนาการ และยังมี เฟซบุ๊ก แฟนเพจ ของห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ ที่มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ หนังสือพิมพ์ออนไลน์ หนังสืออีบุ๊ก และความรู้ต่างๆ ที่น่าสนใจ
มาสังเกตอาการป่วยที่เกิดจากไวรัสโคโรนากันนะคะ
ฝากติดตามและให้กำลังใจพวกเราได้ที่ เฟซบุ๊ก แฟนเพจ ได้ตามนี้